งานเข้า iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ แบบเต็มๆเลยนะครับ หลังจากเปิดตัว iPhone 12 เนี่ย จะงานเข้าอะไรยังไงเดี๋ยวนี้ตี๋ไอซ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็หลังจากการเปิดตัวของ iPhone 12 ไปนะครับผม ตอนนี้นะ Apple นะครับได้มีการปรับลดราคานะครับของ iPhone รุ่นเก่าๆลงที่ขายอยู่นะครับ อย่างเช่น iPhone สิบเอ็ด iPhone เท็น อาร์ นะครับ ปรับราคาลงเรียบร้อยแล้วตี๋ไอซ์ก็ทำคลิปสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะปรับราคาลงมาลดให้เราอะไรยังไงนะครับ และที่สำคัญนะครับทั้ง iPhone 12 นะครับ แล้วก็ iPhone รุ่นต่างๆที่ขายอยู่นะครับ ต่อจากนี้นะครับจะไม่แถมหูฟังแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีอีกแล้วนะครับ โดยที่หลังจากทำคลิปเรื่องของ iPhone ที่ลดราคาลงไปนะครับ แล้วก็บวกกับหัวชาร์จ บวกกับหูฟังนะครับ อะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยตี๋ไอซ์ลองกลับไปดูมาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พบว่า มี iPhone อยู่รุ่นหนึ่งครับ น่าสงสาร น่าสงสารมากเลยนะครับ ถือว่างานเข้าเลยนะครับ ก็คือ iPhone SE สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนไปฟังกันเนี่ย อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้มาอัปเดตคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนะครับผม หลังจากที่กลับไปดูมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็พบว่านะครับ iPhone SE สอง ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ถูกตัดหูฟังแล้วก็อะแดปเตอร์ทิ้งไปแล้วนะครับ ไม่มีแถมมาแล้วนะครับ ตรงนี้หลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันต้องโดนตัดไปอยู่แล้วนะครับ เพราะพี่ตี๋โอบอกแล้วว่าทุกรุ่นจะโดนตัดนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม คือ iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone เท็น อาร์ นะครับที่วางขายอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีการปรับลดราคาลงไปนะครับ หลายๆคนก็เออมันปรับลดราคาลงไป อย่างน้อยมันก็น่าจะหักเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องหูฟังอะแดปเตอร์ชาร์จอะไรไงไปที่ไอ้ทำคลิปไว้เรียบร้อยนะครับผมแปลว่ามันยังมีส่วนต่างในการหักหัวชาร์จหักหูฟังไปใน iPhone สิบเอ็ด และ iPhone เท็น อาร์ นะครับผมแต่น้อง iPhone SE ปี สองพันยี่สิบ นี่สิครับ ถึงแม้ว่าจะโดนหักหูฟังแล้วก็โฟนหักอะแดปเตอร์ไปนะครับแต่ราคาของเขาเนี่ยมันก็ยังเท่าเดิมเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ นั่นก็แปลว่าคนที่ซื้อ iPhone SE เนี่ยหลังจากนี้ไปแล้วนะครับ จะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับผม จะต้องเสียเงินเพิ่มไปซื้ออะแดปเตอร์กับหูฟังแยกอีกนะครับผม โอ้โห ซึ่งราคาที่จะซื้อหูฟังแล้วก็อะแดปเตอร์แยกนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซื้อ iPhone SE ไม่พอ จะต้องเจียดเงินอีก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท มาซื้อหูฟังกับอะแดปเตอร์อีก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็แถมมาให้เป็นปกติ อ้าว ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับ ใครกำลังเล็งๆ iPhone SE สอง อยู่นะครับ หรือว่ามีงบถึง iPhone SE สอง อยู่พอดีเลย ช่วงนี้น่าจะต้องตัดสินใจเร็วขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องที่วางขายอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะยังมีทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็หูฟังอยู่ในกล่องนะครับ และราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าล็อตนี้หรือว่าอะไรยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ของล็อตนี้จะหมดไปแล้วมีเซตใหม่เข้ามาที่ไม่แถมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมใครอยากจะอะไรยังไงก็ต้องรีบเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เอามาบอกเอามาวิเคราะห์กันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone SE นะครับที่อยู่ดีๆก็มีงานเข้าขึ้นมาเฉยเลยนะครับผมก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับไปให้คนอื่นๆได้รู้กันด้วยนะครับว่าถ้าใครกำลังตัดสินใจซื้อ iPhone SE เนี่ยอันนี้เขาจะต้องตัดสินใจอะไรยังไงนะครับผมอ่ะฝากแชร์ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยและกันจะได้มาอัปเดตคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปหน้าสวัสดีครับ